ไอ
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้
ตัวแบบนี้เอาตามนี้ไม่เอาคำอื่น
อยู่ผมใน M3 D นะครับ
เห็นไหม เขาจะเขียนว่าไม่เอาคำอื่นทุกอย่างที่เธอจะเอามาเรียง
ก็วันนี้เราก็จะมาสอนโหลดเกมนี้ครับ เกมอะไรไม่รู้ครับ
ไม่มีนะคะ
คือมันจะเป็นแบบตัวเกมของ PC นะครับท่านผู้ชม
ถ้ามีนะคะ ไม่ต้องเอามา
ซึ่งการโหลดมันต้องใช้แอปนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับแอปนี้ครับ
นะคะโอเคไหมคะ ถ้าเกิดว่าไอ้นี้
ก็ ถ้าว่า PVS PV นี่เอามาทำไมนะครับ
เป็น ชิ้น แรกของพระบุรุษ
ก็คลิปหน้านะครับผมก็จะทำเป็น
พยัญชนะไทย มีกี่ตัวคะ 44
สอนโหลดเกม ต่างๆนะครับ หรือว่าเล่นเกมอะไรประมาณนั้นนะครับ
ตัว ตัวเลขอาราบิกมี 44
แล้วก็ อีกคลิปหน้าเลยนะครับผมเราจะมา
ตัว
เล่นเกม Minecraft กันนะครับ
ทุกอย่างนี้นักเรียนต้องทำให้ได้
ก็วิธีโหลดเกมนี้นะครับผม โอเค เข้าไปในแอปนี้กันเลยครับ
ถ้านักเรียนทุกคนทำไม่ได้นักเรียนทุกคนจะต้องอดทำความผิด
Qooapp นะครับผมน่าจะเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลย โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ทุกครั้งนะคะ
ก็
เวลาครูสอนอะไร
รอ
ไม่ต้องพูดฟังครูอย่างเดียวครูเป็นครูใครเป็นใครทำอะไรอยู่ที่ไหนอย่างไร
น้องเล่นกันนะครับผม ก็ มีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ
ต้องทำไม่ได้ทุกอย่าง
โอเค มันบั๊กอะไรของมันไม่รู้ ตอนที่ผมเปลี่ยนภาษานี่นะ
ถ้าทุกคนทำไม่ได้เลยนี่
กดที่เกม เนี่ยมีคำว่าเกมกดไปเลยครับ
คือถ้าเกิดว่า
แล้วทุกคนค้นหานะครับ
ทุกคนทำไม่ได้มั่นคงลำลำเราอำลำลำลำมั่นคงเราอำลำลำลำมั่นคงลำลำด้วย
โอเค กดไป เพียงความว่า Xbox เนี่ยผม
มั่นคงมั่นคงลำลำลำมั่นคงลำด้วย
Xbox เนี่ยค้นหาไปเลยครับ นี่ครับก็จะเห็นเกมนี้นะครับผม
ทุกคนต้องทำให้ได้นะคะ
เดี๋ยว รอภาพแป๊บนึงนะฮะ
นอกจากว่าเวลาครูไม่สอนอะไรทุกคนก็เงียบเหมือนกัน
เข้าเกมเลยวะ เข้าแอป
โอเคไหม
เข้าไปเลย
เดี๋ยวครูจะแตกต่างไปโอเคไหม ทุกคนต้องฟังนะคะ วันนี้ฟังครูตีไหม
ใครจะมองเนี่ยก็จะเห็นเกมนี้นะครับ
ตี
จะเห็นว่ามันจะมีรูปเหมือนกับ
ครูจะแบบว่าขออนุญาตตีพวกเธอ
รูป
เดือนนี้เดือนอะไรเม
อะไรอะพวก PlayStation 3เนี่ยผม
เดือนเม
นั่นแหละผมเวลาคุณโหลดมันจะมีคำว่าดาวน์โหลดอยู่แทนคำว่าเปิดนะผมโหลดแล้ว
ษา
มันจะมีคำว่าเปิดครับ
ยนจน
มัน
ปีไทย
จะมีให้ลองเล่นประมาณ30วันหรือว่า30นาทีเนี่ยครับ
นะคะ
เผื่อเข้าไปให้ดูนะครับ ผมจะออกจากแอปก่อนเนี่ย
นี่แหละคือเวลาที่ครูสอนพวกเธอต้องฟังเพราะอะไรเพราะไอ้นี่แหละ
มันจะมีแอปนี้ขึ้นมานะครับเมื่อคุณโหลด ก็น้อยนะครับก็ประมาณไม่ถึง 20M นะครับ
ครูต้องเน้นไอ้นี้กับไอ้นี้พยัญชนะไทยนี่
กดเข้าไปเลยครับ นี่ครับ กดเข้าไปเลยครับ
ตัว
กดเข้าไป
พยัญชนะไทยนี่ตัวเลขนี่
เนี่ยครับ ก็เห็นหน้าตาแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับรอมันแป๊บหนึ่งนะครับ
พยัญชนะไทยนี่ตัวเลขนี่
เนี่ยครับใกล้มาแล้ว รอแป๊บเดียว
ตัวสะกดนี่
นี่ครับ
ตัวหนังสือนี่
ไอ้นี้นะผมมันจะเป็นการซื้อ
เยอะนะของครูอ่ะ
2,000 เท่าไหร่ไม่รู้เยนนะครับแล้วก็ไอ้นี้น่าจะเป็นเหมือนกับ
จะไม่น้อยเลยนะ
ลองเล่นนะผมไม่รู้กี่30วันหรือว่า30นาทีครับ ผมว่าน่าจะเป็น30วันนะครับผม ก็ถ้าจะลองซื้อนะครับกดเข้าไปดูครับ
30 วันครับผมวันนี้
เนี่ยถ้าจะลองซื้อกดเข้าไปดูครับ คอยดูนะ มันจะมีขึ้นนะครับผม
กดโทรออกเบอร์5 เลย
กดไป
แล้วก็จะมีสอนว่าการเทคโนโลยีสารสนเทศมีอะไรบ้าง
รอแป๊บหนึ่งครับ เนี่ยครับมันก็จะขึ้นครับรอแป๊บหนึ่ง
การเทคโนโลยีสารสนเทศเนี่ยจะคือแต่ว่า
นะครับ เก็บ
การ
จอจะดับ
มั่งคั่งร่ำรวยเนี่ย เขาจะสอนทุกอย่างไม่ว่าอะไรใช่ไหม
รอแป๊บนึงครับ
เวลาคนเขาเรียกว่าไข่มุกเธอไปทำอะไรมาที่ไหนเธอต้องบอกว่าไปธุระมาค่ะ
ก็เกมนี้เนี่ยมันก็จะเป็นแบบประมาณเนื้อเรื่องนะครับผม ก็เวลาเล่นนะครับกดที่ 30 วันนะครับผม
เนื้อเรื่องนี่แหละ บทที่ 30 นะ
กดเข้าไปดูครับ <coughs> กดเข้าไปเลยครับ เมื่อคุณเข้าไปนะครับผมคุณเห็นหน้าตา ปุ่มเป็นเหมือนของ Xbox เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นแบบนี้ นี่คือปุ่มเดินหรือเลี้ยว นี่คือปุ่มการมองเห็นนะครับตรงนี้เนี่ย นี่คือปุ่มเดิน นี่ผมเวลาตั้งค่าครับกดรูปศรเห็นรูปศรขึ้นตรงนี้ไหมครับผมกดไปเลย นี่ครับกดไปเลยครับ ชิบหาย เด้งออกก็น่าจะเป็นเพราะโปรแกรมอัดนะครับ ก็อย่าลืมเอาไปเล่นกันนะครับผม ก็เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า ใช้โปรแกรมอัดอยู่นะครับ ใคร อยากเล่นก็เข้าไปเล่นกันได้เลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ